สวัสดีคุณผู้ชมมาด้วยนะครับผมอยู่ผมฟีดคุงนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดู add-on Team Fortress นะครับผมหรือว่าไอที่ผมเคยทำไปนะคลิปสั้นนะครับผม ก็คือ add ไอ item ที่มันสามารถแกล้งตายได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะฮะ add-on นี้ก็จะมีแค่ item มันเดียวเลยนะครับผม item มันนี้แหละฮะแต่มันเจ๋งมากเลยนะครับผมมันสามารถแกล้งตายได้นะฮะ เป็น item ของ spy มั้งครับผมเห็นที่เขาพูดกันนะฮะ ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับวันนี้นะครับผม Team Fortress ผมก็เคยเล่นตอนเด็กๆนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า มันเล่นยังไงนะครับผมเด็กมากนะครับตอนที่ตอนเล่นตอนนั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาหา monster มาวางไว้นะครับผมโอเค เอาอะไรดีอืม ซอมบี้ตอนกลางวันมัน มันจะโดนแดดเผาถ้าเป็นตอนกลางคืนเดี๋ยววิสัยทัศน์มันจะไม่เห็นมันจะไม่ค่อยดีนะผม ผมขี้เกียจมานั่งปรับแสงอะไรพวกนี้นะเอาเป็นตอนกลางวันนี่แหละครับผมงั้นเอาเป็นตัวแบบในคลิปเลยนะผม Wither Skeleton นะครับผม ผมหาแป๊บนึงนะ เจอแล้วนะครับผม Wither Skeleton โอเคเราจะวางไว้เลยนะไปวางไว้ไกลๆนะผมแล้วผมก็จะวิ่งมาหามันนะ ผมจะบินไปตรงนู้นไปตรงนู้นนะผมแล้วก็ แล้วก็จะปรับเป็นมุมมองบุคคลที่สามนะ Survival แล้วนะครับผมโอเค การที่เราจะแกล้งตายเราต้องถืออันนี้ไว้ด้วยนะครับผมเวลาเราโดนตี ก็ต้องแบบมันมาแล้วนะผมโอเค เอามาขึ้นมานะเราก็จะกดเลยนะผมดูนะ นี่นะผมเราก็จะแกล้งเราก็จะแกล้งตายอย่างนี้นะผมมันก็จะแบบหาเราไม่เจอด้วยนะครับแล้วก็จะมีข้อความขึ้นตอนตายด้วยนะครับผม ก็คือแบบแกล้งตายแบบสมจริงมากเลยนะครับผมก็มีข้อความขึ้นอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ บอกเลยเนียนมากนะครับผมในเกม Minecraft โอเคเราจะลองกันอีกรอบนะฮะ ถ้าใส่ชุดเกราะตอนเราล่องหนนี่มันจะมันจะเห็นชุดเกราะด้วยนะครับแนะนำอย่าใส่ดีกว่านะฮะถ้าจะเอาไปแกล้งเพื่อนนะผมไอตอนนี้ เฮ้ยโอ้โห กดถือไปเลยนะฮะ แล้วก็ให้มันตีเรานะผม เราก็จะแกล้งตายอย่างนี้นะแต่ตอนวิ่งจะมีเอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะเลยนะผมให้เราหนี หลังจากนั้นเราก็จะไปปรากฏตัวที่อื่นนะครับแนะนำนะผมถ้าจะเอาไปแกล้งเพื่อนเราโดนตีแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะแล้วก็ค่อยกลับมาลอบฆ่าเพื่อนทีหลังนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมครับผม